เอา ทำดีๆ สิลูก เดี๋ยวล้ม เอา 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 เดี๋ยววิ่งมาหาน้องไอรินเลย มาหาน้องไอรินเลยนะ กับแกะ กับแกะ วิ่งมาหาน้องไอรินเลยนะ เอ้ย <laughs> เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว กระโดด <laughs> เออ พ่ออะไร พ่อไปอาบน้ำ เอาเต้นให้พี่น้องดูหน่อยสิ เออ เต้นให้พี่น้องดูหน่อย เต้นส่ายตูด เอาทำไมล่ะ เต้นส่ายตูดให้พี่น้องดูหน่อย
ไม่
ไม่ เอาทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ไม่ล่ะ เต้นส่ายตูดให้พี่น้องดูหน่อย เร็วๆ ส่ายตูดเหมือนพี่เป็ดทำอ่ะ พี่เป็ดทำยังไง พี่เป็ดทำไงคะ พี่เป็ดส่ายตูดยังไงคะ เออ เออ ทำให้พี่น้องดูหน่อย เร็วๆ เข้า เร็วๆ ลุกขึ้นเร็วๆ ทำให้พี่น้องดูหน่อยเร็วๆ เออ นั่นแหละ พี่เป็ดส่ายตูดยังไง เออ ส่ายตูดยังไง ตูดยังไง
โน โน ใช่
โน ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เอาทำส่ายตูดให้พี่น้องดูก่อน ส่ายตูดเหมือนพี่เป็ดอะ ทำไมอ่ะ เอาพี่เป็ดมางั้นอะ พี่เป็ดมาเปิดเลย พี่เป็ดมาเปิดเลย พี่เป็ดมาเปิดเลยเนี่ย น้องไอรินเนี่ย เอาไหม เอาพี่เป็ดมาเปิดไหม โนเลยเหรอ เอาอะไร เอาอะไร เอาพี่เป็ดมาเปิดไหม ทำไม ฮะ ฮะ เอา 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 โอ้ย จะแม่นเจ้าก็บ่อยู่ซื่อๆ เนาะ เอาพี่เป็ดมาเปิดเลย พี่เป็ด พี่เป็ดมาเปิดเลยเร็วๆ เอาย่ามาเปิดแล้วนะ เอาไหม โน เอางั้นเดี๋ยวแม่จะเอามาเปิดแล้ว เอามา มา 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 เอาพี่เป็ดมาเปิดดีกว่าเว้ย เอาพี่เป็ดมาเปิดเลย เอาพี่เป็ดมาเลย พี่เป็ด พี่เป็ดมาเลยเร็วๆ อ่ะ บ๊ายบายพี่น้องก่อน บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย หวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะ สวยๆ หวัดดี หวัดดีค่ะ